สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 27 ครับ วางก่อนล่วงหน้า 1 วันครับ ก็ฝากทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับสปป.ลาวครับ FC ทางสปป.ลาวสบายดีสำหรับหวยลาวพัฒนา รอบที่แล้วเด่นมาแต่เจาะไม่มานะครับเสียดายไหม6336 มันย้อนนะ เจ็บไอเลขย้อนนี่เสียดายมากเจ็บใจมากครับ รอบที่แล้วเด่น 6 มานะครับ ขาลูดรอดนะครับ ขาเจาะต้องขออภัยจริงๆครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ รอบวันศุกร์ออก 31463 31463 เด่นสุดที่จับได้วันนี้คือ 3 ครับสำหรับขาลูดขาวิ่งจัด 3 นะครับสำหรับขาเจาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขาลูดขาวิ่งจัด 3 ครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านจัดนะครับรบกวนดูเป็นแนวทางนะครับผม ชุดวินผมยังคงไม่ลงให้จนกว่าผมจะเจาะได้นะครับผมจะวางชุด จะวางเลขตัวเดียวไปก่อนนะครับเด่นตัวเดียวไปก่อนนะครับ 2 3 4 3 2 3 4 3 9 3 ครับ 2 3 4 3 9 3 2 6คือจริงผมได้ 3 ได้ 2 ได้ 6 นะครับได้ 3 ได้ 2 ได้ 6 แต่ 3 6 6 3 รอบที่แล้วมันมาไปแล้ว มาล่างนะอาจจะขึ้นหรืออาจจะขึ้นบนอีก แล้วก็ 5005 ครับ เนาะ มัด 6 เข้าไปครับ ก็ 3 ตัวนะครับ 6 2 3 6 4 3 6 9 3 6 2 6 6 2 2 6 4 6 6 4 4 แล้วก็ 650 ครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ประจำวันจันทร์ที่ 27 ได้แนวนี้นะครับผม ก็อาจจะเสียงไม่ค่อยดังเสียงไม่ค่อยเพราะว่ายังเจาะไม่มานะครับยังเจาะไม่มา ก็เอาง่ายๆคือขี้เกียจรันนะ3รอบที่ผ่านมาเด่นเพิ่งมา2รอบยังเจาะไม่มาเลยครับนะครับ <laughs> งงใจตัวเองเหมือนกันครับแต่ก็ทำไงได้เนาะใครจะไปทราบว่าเลขออกอะไรครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปครับ